แดดคักแดดแน่เบิ่งดู พุ่นน่ะเห็นว่าแดดพุ่นน่ะแดดคักหลาย แดดจ้าคักคือหยังนี่เบิ่งแหน่ แดดคัก แดดคักขนาดเลยเบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้อง แดดคักบักแน่เลย ออกไปข้างนอกก็บ่ได้ดอกแดดแรง เบิ่งในหัวแต่อาบน้ำมาก็เหี่ยย่อยปอกๆแล้วโอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะ สิเอาพัดลมไปทางไหนมันก็มาร้อนแรงแท้นี่ บ่เอาอั่น <coughs> ต้นไม้ เอาไปตั้งไว้หั่นแหมกำลังปลงยอดใหม่ๆลวกเบิดเลยพี่น้องเลยเอาเข้ามาทางในมันร้อนหลาย อันเฮ็ดควบแน่นแหม เอาไปตั้งไว้หั่นนึกว่ามันสิหลบแดดได้แล้วบ่หลบแดดมันกำลังนั่น เอาไปเอามาเลยอั่น ยอดลวกเลยบัดนี้ ยอดลวกเลย เก็บเอามาบ่ทัน หัวแต่เอาเข้ามาตั้งไว้ทางใน แล้วมันก็โป่งใหม่แล้วมันยังมีรากอยู่ ยอดมันโป่งขึ้นได้2-3ยอดแล้วลวกลงเลย แดดมันเผาคัก แดดเผาคักเผาแน่ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องแดดหลายจนหน้าเหลืองเหือเลยบัดนี้ มันร้อน ร้อนคักร้อนแน่ เลยหน้าเหลืองปานปูกี้เลยบัดนี้ ร้อนหลาย ร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง ร้อนแรง โอ้ยร้อนแรง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฝนตก เมื่อคืนนี้แรงแรงตื่นเช้าขึ้นมาแดดคักแดดแน่ร้อนร้อนคักหลาย มัดผมกันบ่ไหวร้อนแรง หายางมามัดผมกัน ไปอั่นข้างบนไปถูเรือนก็ล้างห้องน้ำข้างบนมาเลย ร้อนหลายก็เลยมาอาบน้ำพออาบน้ำแล้วพอมาขึ้นไลฟ์ก็ร้อนอีกแล้วบัดนี้ ร้อนเหี่ยย้อยเหี่ยหยางอีกแล้ว ขอบคุณ5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง มัดผมก่อนบ่มัดบ่ได้มันร้อนแรง มัดผมมัดผม ร้อนโอ้ย ร้อน โอ้ย ฮ้อนคักนะฮะ เหงื่อย้อยปักๆ ลง มันยังเช็ดออก เหงื่อย้อย ครับ ฮ้อน มื้อคืนนั่น ยามมื้อเว็นมื้อวานนี่ก็ฮ้อนจั่งซี้ล่ะ พอตก ตอนกลางคืนมาฝนตกว่าซั่น ไคอยู่ฝนตก คันฝนบ่ตกก็สิฮ้อนคักกว่านี้อยู่ นี่ไคอยู่ฝนเป็นหยังบุญอยู่ ฝนตกมื้อคืน ตกแฮงอยู่มื้อคืน ตกแฮงแฮง แฮงบ่ลุกขึ้นมาดอก ฝนตกแฮงอยู่แต่แฮงบ่ลุกขึ้นมา เทื่อสิลุกขึ้นมาถ่ายคลิปบ่ลุกเลยงวดนี้ ถ่ายคลิปฝน เข็ดตอนที่ฟ้ามันลงแล้ว บัดทีนี้ อั่น กำลังถ่ายคลิปอยู่ แสงฟ้าเปรี้ยง บัดนี้ โทรศัพท์หลุดมือเจ้าของก็กระเด็นไปทางอื่นพู้นน่ะ เลยบ่เอาอีกเลยบัดนี้ ย้าน แทนที่สิได้อันนั้น โทรศัพท์หน้าเฮ็ดใหม่อยู่นี่ ไปถ่ายทำจั่งซี้แล้ว ก็เลยตกลง ว่าสิถ่ายคลิปงามๆ โอ้ บ่เป็นท่า สิเอาชีวิตไปบ่รอด ฟ้าฮ้องเปรี้ยงบัดนี้ โอ้ย ก้นขี้ถังเบิด โทรศัพท์ก็กระเด็นไปคนละหม่องเลย เอามาได้สิตายย้อน เลยบ่เอาเลยบัดนี้ เซา บ่ออกไปถ่ายเลยบัดนี้ ย้านฟ้า คันฝนตกธรรมดาฟ้าบ่ฮ้องบ่หาวไคอยู่ อันนั้นแล้ว โอ้ย แสงเนี่ยปานกันกับเส้นขนมปุ้น หล่นลงมาแต่ละเทื่อ เปรี้ยงปัง เปรี้ยงปัง โอ้ย พี่น้อง ปุ๊บปับ ปุ๊บปับอยู่เลย บ่กล้า บ่กล้าเลย บ่เอาเลย ย้านแฮง บ่เข้าไผออกไผเนาะ ฟ้าบัดนี้